SasahzSurprise
ค่ะอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ฝรั่งชนิดนี้จะอร่อยมาก ผลเขาเล็กกำลังดีนะคะ แล้วเนื้อเขาจะหวาน อร่อย เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการเพาะกันนะคะ เราจะหาชามมาใบหนึ่งนะคะ เราเลือกมาสักผลหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันจะมีเม็ดข้างในอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีเม็ดข้างในอยู่ เรามาเริ่มทำกันนะคะ มันจะมีเม็ดอยู่เห็นไหมคะ เอาน้ำใส่นะคะ แล้วเราบี้เลยค่ะ บี้ ค่ะ อันนี้ เมล็ดที่ เราบี้แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำออก เนี่ยค่ะ เม็ดที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องบี้ๆให้เขาเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำอุ่น เพราะไม่งั้นเขาจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ ก็จะเอากระดาษมาใบหนึ่งนะคะ แล้วเราจะเอาตัวเมล็ดอะค่ะ ตากลงไป ผึ่งแห้งนะคะ ไม่ต้องตากแดด พอเราตากเริ่มแห้งแล้วอะค่ะ เราก็เอานิ้วอะค่ะ ค่อยๆถู ว่ามันจะมี ตัว เขาเรียกว่า เนื้อเขาอะค่ะ ติดตามเมล็ดอยู่ แล้วก็เอานิ้วอะค่ะ ถูๆ เพื่อให้ตัว เนื้อที่เขาห่อหุ้มเมล็ดเนี่ย มันหลุด เนี่ยค่ะ ค่อยทำแบบเนี้ย ค่ะเราจะหาถ้วยมาใบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาเมล็ดนะคะ ใส่ลงไป แล้วใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดฝรั่งกิมจูนะคะ ที่เราได้ทำการใส่ น้ำแช่เอาไว้นะคะ มันจะมีรากขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอมันมีรากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเอาไปเพาะในกระดาษทิชชู่อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็น เม็ด มะละฝรั่งนะคะ ที่เราได้ทำการเพาะเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เม็ดฝรั่งที่เราทำการเพาะเอาไว้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเพาะปลูกกันเลยนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ที่เราทำการเพาะเอาไว้ ฝรั่งกิมจูจะขึ้น โตช้ามากเลยนะคะ เขาจะค่อยๆโตอะค่ะ โตช้ากว่าที่เปลือกหุ้มเมล็ดเขาอะค่ะ จะ หลุดออกเนี่ย ก็คือใช้เวลานานเหมือนกัน อันนี้เราใช้เวลาเพาะนานนะคะ ก็คือ เมล็ดมันค่อนข้างแข็งอะค่ะ ก็จะได้ประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เราเพาะเมล็ด ใส่กระดาษทิชชู่เอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ที่เราเพาะเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดฝรั่งยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยเขายังอยู่เลยเนี่ยค่ะ มันจะฝรั่งกิมจูจะงอกช้าหน่อยนะคะ อัตราการงอกช้าหน่อย เพราะไม่ค่อนข้างจะแข็งอะค่ะ อันนี้เรามาดู ตัว ที่เราทำการเพาะเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราทำการเพาะเอาไว้ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะเม็ดฝรั่ง บางอันก็ขึ้น บางอันก็ไม่ขึ้นนะคะ มันอยู่ที่เมล็ดพันธุ์เขาอะค่ะบางทีมันขึ้นยาก บางทีเม็ดแก่ก็ไม่ขึ้น นี่นะคะ เม็ดฝรั่ง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ กี้หลุดเลย เนี่ยค่ะ ต้นฝรั่ง เพาะไว้หลายเมล็ดนะคะ ขึ้นก็2เมล็ด อันนี้เราเก็บไว้นานนะคะ ที่จริงไม่ต้องให้มันโตขนาดนี้ก็ได้นะคะ ก็คือที่มันแตกนิดๆเราก็เอาเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกได้นะคะนี้ นี่ก็คือต้นฝรั่ง ที่เราทำการเพาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ